ปัญหาของช่อง OUA GAMING คลิปนี้มีปัญหาเรื่องเสียงรบกวน เสียงแทรกหรือเสียงไมค์ช็อต เสียงคีย์บอร์ด ทางเราต้องขอประทานอภัยด้วย ทางเราไม่สามารถแก้ได้จริงๆ จากช่อง OUA GAMING
โอเคแล้วต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนท่านด้วยนะครับผมนะวันนี้อยู่ในช่องของ OUA GAMING วันนี้เรากลับมาอยู่ในเกม Roblox ใน map แบบหนึ่งที่มีชื่อว่า decaying winter ซึ่งวันนี้เราจะมาทำข้อมูลเกี่ยวกับศัตรูที่เราจะมาทำนะครับผมนะซึ่งจะมีประเภทแบบไหนบ้างก็ลองไปดูกันเลยครับผม Caldwell 940 หรือซองแฝดตัวของมันนั้นมีเลือดอยู่ 85 มี damage อยู่ที่ 10-40 มีกระสุนอยู่ที่ 2 นัด Model 870 หรือลูกซองปั๊ม ตัวของมันนั้นมีเลือดอยู่ 90 มี damage อยู่ที่ 7-70 มีกระสุนอยู่ที่ 7 นัด ศัตรูตัวถัดไป SPAS-12 หรือลูกซอง SPAS ตัวของมันนั้นมีเลือดอยู่ 85 มี damage อยู่ที่ 3-30 มีกระสุนอยู่ที่ 9 นัด ศัตรูตัวถัดไป CBJ-MS หรือปืนกลเบา ตัวของมันนั้นมีเลือดอยู่ 75 มี damage อยู่ที่ 3 มีกระสุนอยู่ที่ 25 นัด ศัตรูตัวถัดไป AK74 หรือ AK ตัวของมันนั้นมีเลือดอยู่ 90 มี damage อยู่ที่ 5 มีกระสุนอยู่ที่ 30 นัด AK ใส่โม่งมีค่าพลังชีวิตและ damage เหมือนกันกับ AK ที่กล่าวไปข้างต้นเลย โดยที่ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง ศัตรูตัวถัดไปกาด ตัวของมันนั้นมีเลือดอยู่ 250 มี damage อยู่ที่ 5 มีเกราะกันกระสุน มีกระสุนอยู่ที่ 30 นัด ตัวของมันนั้นสามารถปาระเบิด M60 ได้อีกด้วย ตัวของมันนั้นจะพบเจอได้แต่วันที่ 10 เท่านั้น ศัตรูสุดท้าย Yosef หัวหน้าแห่งเหล่า Scav Yosef มีเลือดอยู่ 1,000 มี damage อยู่ที่ 7 มีเกราะกันกระสุน และมีกระสุนอยู่ที่ 100 นัด และ Yosef สามารถปาระเบิด M67 ได้อีกด้วย และ Yosef จะทำการวิ่งเข้าหา Survivor อย่างรวดเร็ว ศัตรูตัวถัดไป Base Guard ตัวของมันนั้นมีเลือดอยู่ 150 มี damage อยู่ที่ 5 มีเกราะกันกระสุน และมีกระสุนอยู่ที่ 30 นัด และสามารถปาระเบิด M67 ได้อีกด้วย ตัวของมันนั้นจะพบได้ตั้งแต่วันที่ 10 และจะเพิ่มจำนวน 2 คนในวันที่ 15 สามารถพบได้ในหมวด Last Stand เท่านั้น ตัวถัดไป Noseau ตัวของเธอนั้นมีเลือดอยู่ 215 มี damage อยู่ที่ 5 และใส่เกราะกันกระสุน และมีกระสุนอยู่ที่ 30 นัด ตัวของเธอนั้นสามารถปาระเบิด M67 ได้อีกด้วย ตัวของเธอนั้นจะสามารถพบได้ตั้งแต่วันที่ 20 ขึ้นไปในหมวด Last Stand เท่านั้น Base Guard กับ Noseau จะโผล่มาในอีเวนต์ Yosef บุกอีกด้วย ในหมวดของ Last Stand เท่านั้น โอเคมาก็ขอจบกันไปเพียงเท่านี้นะครับผมนะ เป็นไงกันบ้างครับผมสำหรับเกม Decaying Winter ในรูปแบบหมวดของข้อมูลนะครับผมนะก็ถ้ามีข้อมูลตรงไหนผิดพลาดหรือข้อมูลตรงไหนที่ผมตกหล่นไปเนี่ยสามารถบอกกันได้นะครับผมนะซึ่งข้อมูลที่ผมจะบอกไปทั้งหมดเนี่ยจะมีแค่เลือดกับ damage แล้วก็ ของจำนวนกระสุนเท่านั้นนะครับผมนะส่วนข้อมูลอื่นๆเนี่ยบางส่วนนะผมก็อาจจะไม่ใส่เข้ามานะครับผมนะซึ่ง ที่คลิปนี้ออกมาช้าอีกก็เป็นส่วนตัวของผมด้วยก็คือผมนั้นไม่ค่อยว่างด้วยช่วงนี้นะครับผมนะซึ่งต้องขออภัยด้วยนะครับผมนะโอเคก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผมนะไปแล้วผมนะบ๊ายบาย see you ครับผม